สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงษ์พาเลาะนะครับ พี่น้องเนาะ นี่นะครับ พี่น้อง FC ปีนี้นะฮะ ก็ทำตะกร้าใหม่นะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ ซึ่งปีที่ผ่านมานี่นะฮะ ยาวไปถึงนู่นนะครับ ทุกท่านเนาะ แล้วทีนี้มันยังไงไม่รู้เนาะ มันเปลืองพื้นที่นะครับ ทุกท่านเนาะ ตกเผื่อบ้านเผื่อเมืองนะครับ ทุกท่าน มันลำบากใจนะครับ ทุกท่านเนาะ ปีนี้ผมก็เลยคิดนะครับ จะทำตะกร้าใหม่นะฮะ กั้นใหม่นะครับ ทุกท่าน นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ FC ก็เหลือไถนะครับ เหลือไถ นี่ครับ แปลงนี้ก็จะเป็นรูปตัว L นะครับ นี่ เวลาปักดำเนาะ ทุกท่านเนาะ ตรงนี้ก็จะได้ปักดำพร้อมกัน พร้อมกันเลยนะครับ ตอนแรกเนาะ ผมว่าจะทำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้นี่ คิดไปคิดมา เฮ้ย ไม่ได้ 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 เพราะว่ามันตันทางลงนานะครับ เอ้ย มันตันทางลงนา เวลาลงมาไถไร่ไถนาเนาะ มันจะเหยียบตะกร้านะครับ พี่น้อง ก็เลยทำตรงนี้นะครับ พี่น้อง FC ทำบริเวณตรงนี้เลย กั้นครึ่งนะฮะ กั้นครึ่งนะครับ FC ทุกท่านเนาะ นี่ แต่ก่อนนี่ ทุกท่านเอ๋ย นี่ แต่ก่อนมันจะเป็นคันนาเนาะ ตรงนี้มายาวไปถึงนู่นนะครับ แล้วทีนี้ฝั่งด้านนี้นะ เป็นตะกร้าหมดเลยนะครับ นี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนาะ เอ้า พอดีแหละเนาะทุกท่านเนาะ ก็ถ้ามันเหลือก็เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ ดีกว่ามันเหลือเยอะนะฮะ ถ้าเราหว่านเหมือนปีที่ผ่านมาเนาะ ปีก่อนผ่านมานี่มัน โอ้ มันเกินไปนะครับ <laughs> นาเราแค่นิดเดียวนะครับ หว่านแค่สองสอบก็พอนะครับ แต่ก่อนหว่านสามสอบ สี่สอบนะฮะ FC โอ้ มันเหลือนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงเดียวแล้วทีนี้นะครับ แปลงเดียว ยาวไปถึงนู่นนะครับ ก็ว่าจะไถ ไถกลบตอฟางนะครับ <laughs> ลองไถดูแล้วนะฮะ FC ดู โอ้ มันไม่เข้าเลยนะครับ อ๋อ ดีเนาะ ตรงนี้มันเข้าเนาะ โอ้ ก็อย่างว่านะครับเนาะ ฝนตกวันสองวันที่ผ่านมานะครับ น้ำมันไหล ไหลลงมาจากนู่นแหละ หน้าบ้านของผมเนาะ ไหลลงมานะครับ บริเวณตรงนี้มันก็เลยชุ่มนะฮะ นี่เสร็จแล้วนะครับ รอดู <laughs> แม่ยายกับพ่อตาลงมาเห็นจะว่ายังไงนะครับ พี่น้องเอ๋ย เอ้ย นี่นะครับทุกท่านเนาะ เดี๋ยวนะครับ โอ้ มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า อ่ะ พอดีแหละ เผื่อไว้เนาะทุกท่านเนาะ อ่ะ เผื่อไว้ <laughs> ถ้าจะขยับเข้ามานี่ กลัวมันจะเล็กเกินไปนะครับ อันนี้ก็สองกระสอบนี่พอดีเลยนะครับ สองกระสอบพอดีนะฮะ เวลาดำเนาะทุกท่านเนาะ มันจะไม่แก่พร้อมกันนะ แปลงตะกร้านี่ โอ้ กว่าจะได้ดำเป็นอาทิตย์นะครับ พี่น้อง เพราะว่ากล้าเราเหลือนี่ เราก็ต้องไปบอกให้ชาวบ้านนะครับ ใครที่กล้าไม่พอมาถอน มาถอนเอา มันก็เลยเสียเวลานะครับ อันนี้นี่ ถ้าเราดำเสร็จปุ๊บนะครับ ทุกท่านเนาะ เราก็ไถตะกร้า ดำตะกร้าแล้วก็จบไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่าใครๆ เขาก็มีนาเนาะทุกท่านเนาะ คิดไปคิดมา เอ้ย เราจะไปตกเผื่อเขาทำไมนะ ตกนาใครนามันไปเลยนะครับ เออ ตกกล้านี่ หว่านกล้านี่นะ นาใครนามันไปเลย ไม่ต้องให้เราตกเผื่อเนาะ เห็นไหม ปี <laughs> ที่ผ่านมานี่นะครับ FC ตะกร้ามันยังไม่แก่เลยนะครับ พี่น้อง FC แต่ก็ต้องจำใจต้องเกี่ยวนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวข้าวเขามาแล้วเนาะ เกี่ยวทีเดียวหมดเลยนะครับ นี่ แปลงนี้สบายแล้วทีนี้เนาะทุกท่านเนาะ ถ้าตะกร้าเรายังไม่แก่นะ ข้าวยังไม่สุกนะ FC นี่แล้วก็ให้รถเกี่ยว เกี่ยวไปเลยนะครับนะ ลงทางลงมานานี่เนาะทุกท่านเนาะ เออ ให้เขาเกี่ยวไปเลยนะครับ นี่ให้มันเหลือไว้แค่ตะกร้า แล้วก็เกี่ยวเอา เกี่ยวเอง มันก็นิดเดียวเนาะทุกท่านเนาะ ไม่เยอะนะครับ นี่นาของแม่ยายนี่ก็ 4 ไร่นะครับ จับ GPS ดูแล้วเนาะ ไม่รวมสระนะครับ ไม่รวมสระน้ำนะครับ 4 ไร่ ได้ข้าวปีนี้ 109 กระสอบนะครับ ปีก่อนเนาะ ได้เท่าไหร่นะ 114 เนาะ ปีที่ผ่านมาได้ 109 กระสอบนะครับ ถือว่าโอเคครับ 2 ปีแล้วนะครับ ที่ได้ข้าวเยอะนะครับ นี่พี่น้องทุกท่านเนาะ บ่อน้ำก็ไม่แห้งนะครับ ไม่แห้ง เห็นไหม โอ้ ฝนตกแป๊บเดียว น้ำขึ้นเป็น เฮ้ย น้ำขึ้นเป็น 40 เซนเลยนะครับ ก็อย่างว่านะครับ พี่น้อง FC บ่อสระของพวกเรานี่ มันเป็นน้ำแตกบ่อเนาะ น้ำออกบ่อนะ อยู่ตรงกลางนะครับ น้ำที่ตรงนี้ไม่มีแห้งนะครับ FC ทุกท่านเนาะ แล้วก็อาศัยน้ำที่นี่แหละนะ สูบใส่นานะครับ อ่ะ เสร็จจากตะกร้านะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ เสร็จจากตะกร้านะครับ ก็รอฝนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าฝนตกเนาะ ผมจะทำการไถกลบตอฟาง แล้วก็ไปปรับนาแปลงด้านล่างนะ เป็นแปลงใหม่นะครับ เพราะมันสูงเนาะ ปรับมา 2 ปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ส่วนแปลงพวกนี้นะครับ โอเคแล้วนะครับ พี่น้อง โอเคแล้วเนาะ ปีนี้นะครับ ทุกท่านเนาะ พวกเราไม่ใส่ขี้ไก่แกลบนะครับ <laughs> นะฮะ ก็ใส่ติดมา 2 ปีแล้วนะครับ ปีละ 100 กระสอบนะฮะ ปีนี้ก็ทดลองดูว่า อ่ะ เราไม่ใส่ขี้ไก่แกลบนี่ มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เราก็เน้นปุ๋ยเหมือนเดิมนะ FC นะฮะ ปุ๋ยเราไม่ขาดนะครับ ปุ๋ยยูเรีย 2 กระสอบนะ ปุ๋ยหัววัวคันไถนะครับ 3 กระสอบ แต่ละปีเราต้องใส่ปุ๋ยทั้งหมด 5 กระสอบนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ นี่ เอา โอเคครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ